โรมือตบตบชูมือตบตบ
ไอไอไอเอาละให้ละแปด let's go
ตัมปูปาราตัมปูปาราปูปารานะปูปารา
สี่สี่ Olá como está
โอตรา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 โรซิตาโรซิตาโรซิตา
เราก็จะมาใน playlist แถบประเทศบราซิล
เออ สะเป็นแบบ เป็นแบบ
บาบาบาตัมปูปาราตัมปูปาราพวกละตินน่ะมันแสบพอฟังเพลงมันแล้วมัน
มันแซ่บไงมันแซ่บนัว
เอ้ยอยากเต้นแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมไป follow ช่องทางต่างๆนะคะ
เร็วๆเข้าจะหนึ่งแสนแล้ว
มี IG TikTok
ไปกันเลยมะ
ไปครับ
ทุกคนพร้อมแล้วก็สามารถกดนาฬิกากันได้เลยนะคะแล้วก็จับกันเลยว่าแคลมันเท่าไหร่กันก่อนโอเคก้าวมาเลยหน้า หลังหน้าหลังหน้าหลังเฮ้เลิศเลิศย่อเล็กน้อยนะคะย่อเล็กน้อยอ่ะไม่ต้องกระแทกชิวๆก่อนมือ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้สะสะสะ พอมันมีกระโปรงมันดูแบบ
เลิศ
พริ้วๆเฮ้ ใช่เหมือนแบบ โบบะเหมือนเอามือแบบกล่อมเด็กตีตูดเด็ก ตีตูดเด็ก เอเอ
ถ้าเลี้ยงลูกแบบใหม่
โอเอ เธอคิดดูสิมีลูกแล้วเลี้ยงเงี้ยเป็นด้านซ้ายบ้าง
ลูกจอยแน่นอน
ลูกจอยเหรอ
จอย
ลูกก็คืออย่างเงี้ยโดดก้นให้แบบให้ตี เกียรติสี่สามสองยืนตัวตรงลงสะโพกขวา สะโพกขวา เร็วขึ้นมาเลย ขวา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 ด้านซ้ายช้า ซ้ายแบบช้าซ้ายแบบช้า เร็วขึ้นโรซ้ายซ้ายซ้ายเฮ
ได้เอว
เฮ ใส่สะโพกไปมา เฮสะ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 เลิศ ช่ำๆค่ะถือเพลงแรกถือเป็นงานชิลๆ warm พวกสะโพก warm พวกขา
ถูกต้อง
ให้มันจึ้งๆ คราวนี้นับสี่ นับสามคราวนี้กล่อมเด็ก
มาเฮ้
กล่อมเด็ก กล่อมเด็ก
นอนได้แล้วลูกนอนนะ
เลิศ ไปแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองอีกด้านมาชะ เอยโยโยโย ปะปะต้องย่อตัวนิดนึงนะทุกคนเนี่ยตัวตรงๆมัน
มันมันจะไม่ได้เนาะเออ
มันบ่ได้อ่ะมันแบบ
นี้ย่อต่ำๆจะได้
ถูกมันไม่แบบบราซิลมันไม่ละตินมันไม่ยั่ว ยับอยู่กับที่คู่ ยกขวายกซ้ายยกขวายกซ้าย
มาเฮ้
ยกยก ยกยก
เอ๊ะดาดาเอ๊ะ
เฮ้ ต่อยมือ
เฮ้เฮ้
สะสะ เยี่ยมไปแล้วยกเข่าโค้งหลังนิดนึง
อ่า contraction
เฮ้ เฮ้ชิวชิว สะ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 เฮ้โยเฮ้ยะแฮะฮุก
แฮชั่น
กว กวกวสะเท่านี้เท่านี้เราจะทำไหล่ด้วย เฮ้ ไหล่ตรงกันข้าม ชิวๆเน้นเน้นชิวๆ
ใช่
เออ สวย หายใจ
หายใจนะทุกคน
สี่ สาม สอง หนึ่งลงสะโพก
ช้า ช้า
เราจะไม่ทำเร็วละแล้วเราเปลี่ยนด้านซ้ายเลย
ไม่ทำเร็วละ ซ้าย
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 ซ้าย ซ้ายใส่สะโพกไปมา
ซ้ายขวา
ฮะ ชะชะชะยกมือขึ้นมาหน้าหน้า
เอ๊ะอ่ะ
หน้า หน้า
หน้าท้องบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ปุ่ม โดกโด
อ่าถ้าใครใส่กระโปรงแบบเรามันจะมันจะมีการกระพือเนาะทุกคนมันจะน่ารัก
โด โด
เนี่ยฮึบฮึบ
สวย
ใช่
หายใจ คราวนี้ย่างอยู่กับที่ก่อน ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบช้ากันก่อนให้ทุกคนเข้าใจท่านี้มันจะเร็วเล็กน้อยครับแต่ทุกคนทำได้ ก้าวขาขวามาด้านหน้าเหมือนเดิมย่ำสองสามขาชิดหนึ่งสองสามขาชิดมือสองสามเร็ว ฮะหนึ่งสองสาม
ได้ฮึบตามจังหวะเลยทุกคนมา
หนึ่งสองสามชะ ฮะ
เอ๊
ติ๊กตอกมันเป็นแบบจังหวะตกใจ
ได้
ฮะ ชะหนึ่งสองสามชะ
ตึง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 
ฮะ
ตึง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 มาตึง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 
เฮ้ตุ่ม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  ทุบทุบทุบ
ตะตะ
ทุบทุบทุบฮะ
ตะตะ อู้ อย่าลืมนะย่อๆทุกคน
ชะ เลิศหนึ่ง
ยิ่งย่อยิ่งได้
ชิด สี่เซต
สี่
ชะสาม
สามเซต
ชะสอง
สองเซต
คราวนี้ easy step ไป
หน้าหน้าและหลังหลังเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังสะบัดมือมาแล้ว
สะบัดมือ ชะ
ลุก
มือไม่ต้องกำไม่ต้องแบชิวๆสบายเป็นอย่างนี้
เออเป็นแบบ เป็นแบบจิบสืบ
ยังไงก็ได้ค่ะมือยังไงก็ได้แต่ขอแบบสะบัดไปมา ทุกคนจำขั้นอีกจำสเต็ปได้ไหม
จำได้ค่ะหนึ่งสองสาม
แต่เราจะทำแบบเร็วเลยมาเลย
ข้างซ้ายมาชิด
ฮะ
หนึ่งสองยืดมาหนึ่งสอง
เฮ้ ชะ ฮะ ใครไม่ถนัดซ้ายเหมือนเจเน่ก็ไม่เป็นไร
มันจะยากนิดนึงเนาะ
ใช่ยากนิดนึงยากนิดนึง เพราะมือซ้ายเราไม่ได้ถนัด หนึ่งสองสามชะต่ำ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 ส้มต่ำส้มต่ำปะหนึ่งสองสามสาม
กลับมาแล้วปูปลาลาปูปลาลาบ้า
สี่เซต
สี่ สู้สาม
ชะ สอง สุดท้าย ย่ำอยู่กับที่ เลิศ คราวนี้ก้าวขาขวามาหน้าด้านเหมือนเดิมสะโพก เลิศ ตบตบตบสี่สามสองเราจะวนมืออย่างนี้ไปวน ตบตบวน ตบตบวน ตบตบหมุนมือตบตบโรมือตบตบชูมือตบตบเลิศ ตบตบเหมือนเดิมเปลี่ยนอีกด้านโร ตบตบ ชะชะ
เราร้องได้
ฉันเกลียดเธอเหมือนร้องเหมือนแบบเสียงผู้ชายร้องอะ หล่น
ฉันเป็นผู้ชายไง
ไปต่อเนื่องไปไปสี่เซต
สี่ ฮึบฮึบ
สาม
ตบ
ตบสองตบตบครั้งสุดท้ายเยี่ยมอยู่กับที่กลางขากว้างๆ
หู กว้างเลย
ดันสะโพกไปด้วย
มาฮึบฮึบ
ใช้สะโพกด้วย เอวมันหวาน เอวมันเอส เลิศเจ๊จิ้มขาหนึ่งสองสามชิดหนึ่ง จิ้มนะไม่เหมือนย่ำแบบเดิมนะคะจิ้มแค่จิ้ม
จิ้มละอ่ะ
ใช่หนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสามหนึ่ง ขาแบบเดิมเปลี่ยนอีกด้านหนึ่ง เฮ้
เป็นแบบปลายเท้า
เฮ้ เยี่ยม ใช่ฮอปเล็กๆได้ เฮ้ สะ เลิศกางขากว้างๆย่ำขวาซ้ายขวาซ้ายทำมืออย่างนี้
แบมือ
ขอเงิน ขอเงินคราวนี้เราจะทิ่มอย่างนี้
ทิ่มลง
ทิ่มขวาซ้าย
ขวาซ้ายทิ่มตลอดแบบทิ่มเร็วเร็วเร็วมาฮะเฮ้ one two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  บิวไง
ต่อเนื่อง
ฮึบ
É hora das bruxas, é nosso sabá. Em cada esquina tu vai encontrar.
เฮ้
Da dama da noite tu bate na porta, ela vai te convidar pra entrar.
ไป เพลง มันแรปก็ช่าง มัน
Um beijo da noite vai te aprisionar.
เราเช็ค ไป
As irmãs do Wicca não tá pra brincar.
ต่อเนื่องต่อ เนื่อง
De volta dos mortos da velha Salem, tipo abracadabra, não se preocupa.
ย่ำ อย่าลืมย่ำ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 
เฮ้ย
สู้ เยี่ยมย่ำอยู่กับที่ เพลงมันเป็นแบบแรปสุดๆเลย แรปสุดๆเลยไม่เป็นไรค่ะย่ำอยู่กับที่
ไฟ อ่าทุกคนย่ำย่ำ
อุ้ย เอาหมดเวลาของฉันแล้วหรอ
ย่ำตามจังหวะ โอ้โหเวลาของเจ เอ๊ะไอ้ย่ำช้าเลยช้า
Ela quer jogar pra quem tá de P T, quer sentar pra quem tá de palala.
เอ๊ะแล้วมีการแบบ เหมือนตำส้มตำกรุบกริบ
Ela quer jogar pra quem tá de P T, quer sentar pra quem tá de
อ่า ย่ำ
Atenção, atenção, vai começar.
เอ อสิ
Posição de ataque.
เฮ้ย
เราทำหนึ่งสองสามหยุดหนึ่งสองหยุดหนึ่งสองหยุดหนึ่งสองหยุดต่อไปตอนหยุดมันจะย่อด้วยหนึ่ง สองย่อ
Para gostosa na posição.
หนึ่งสอง
Se for envolvida, ela quer jogar.
ย่อ หนึ่ง สองย่อ
Calma, bebê, que tá muito bom.
ทำต่อ
Jogando na rabeta, não pode parar.
เนื่องไป
Bumbum pra cá, bumbum pra lá,
ย่อ อ้าว ดูจะ
ปูปลาร้า
pra lá, bumbum pra cá, bumbum pra lá, bota bumbum pra balançar.
ใช่ ตำปูปลาร้าอีกสี่สี่สี่
ตำปูปลาร้าตำปูปลาร้าปูปลาร้านะปูปลาร้าอยากกินปูปลาร้าพริกห้าเม็ดหรือหกเม็ดก็ได้
อ่ะรอดมาหมุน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 อันนี้เราจะหมุนไปทางขวาเนาะขวาอย่างเดียวเลย
เลิศ
หนึ่งครั้งสองครั้ง
ดีนะที่ฉันวอร์มมาแล้ว
สามครั้งสี่ครั้งชกชกชกหมุนเร็วขึ้นหนึ่งสองสามสี่ชกและชกไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ชก
Bota bumbum pra balançar.
ชกมาหนึ่งสองสามสี่พยายามหมุนเป็นวงกลมทุกคนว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 นเก่งทำต่อเนื่อง
Ela quer jogar pra quem tá de
เฮ้
เลิศเลิศ
peito, quer sentar pra quem tá de palalá.
โรโร
Ela quer jogar pra quem tá de peito, quer sentar
โรโร
โรซิตา
pra quem tá de
ไปรอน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 
Atenção, atenção, vai começar.
สุดท้าย
Posição de ataque.
ตามต้นตามมา
Para não, bebê, vem.
หนึ่งสองย่อหนึ่งสองย่อเฮ้หนึ่งมัน
ตำปูปลาร้าตำปูปลาร้า
มันจะได้ตอนย่อเนี่ยทุกคน
Pra balançar.
หนึ่งสองย่อแอะหนึ่งสองย่อหนึ่งสองถ้าเราไปเป็นท่าใหม่
Então fica tranquilo, toma meu
เราอย่างนี้ dip เรียกว่าท่า dip เหมือนหย่อนก้นลงทางขวาอ่าหย่อนก้นลงไปทางเข่าขวาต่อไปไปทางเข่าซ้ายบ้างซ้ายมูบาล่ะบูบูบาล่ะบาล่ะสามสองร่อนสี่ครั้งหนึ่งสองสามชกไปมา
ไป
หนึ่งสองสามบูบูปาล่ะเห็นไหม
เสียงผู้ชายมันยังโอเคแต่พอผู้หญิงมันมันร้องแล้วฉันฉันต้องหัวเราะอ่ะสองสามสี่ปูปลาร้าปูปลาร้า
มา มันเลิศอะเนาะ ต่อเนื่องสามเซต
หนึ่งสอง
ฮึบฮึบสองเซต
หนึ่งสอง
สุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ยก
เก่งมาก
ยก
อ่ะตอนนี้ทำเป็นตัว X นี่อันนี้เรียกว่าท่าตัว X เนาะทุกคนแบบปิดเปิด
ไม่เอา
ใช่เราทำตัว X แล้วเดี๋ยวจะมีอีกท่าหนึ่งเรียกว่าท่าดันนี่ดันตัว X สองครั้งหนึ่งสองดันสี่หนึ่งสองสามตัว X ตัว X ดันสี่ครั้งไป
Eu vou levar minhas cachorrinhas pra curtir no pet shop, desfilando patrocínio, curto
เพลงมันนับยังไงทุกคนย้ำขาก่อนรอเพลง
não me rele não, tá funcionando de correria,
ตัว X มาหนึ่งสองดันสี่ครั้งไปหนึ่งสองดันสี่ครั้งไปสองดันสี่ครั้งหนึ่งสองดันสี่ครั้งมามาแล้วมาย่ำย่ำมีขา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 ย่ำย่ำดัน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  ดันโยนไปใช่ ฮู้
สะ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 
สะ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 ฮึบจะใช้เชือกจริงเลยทุกคนแต่ต้องกระโดดให้รอด ไปโดดเชือกโดดเชือกโดดเชือก
เชือกล่องหนไปก่อน
ใช่ อันนี้จะเปิดท่าจะได้ไหมข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
หน้า
ต่อไปมันจะเป็นหน้าหลังอย่างนี้ สองเซตแล้วโดดเชือกหนึ่งอีกเซต สอง โดดเชือก เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายบ้าง
หน้า
หน้า หลังหน้าหลังโดดเชือก เปลี่ยนเป็นข้างขวา
มาเลยหน้า
หน้า หลัง
สองเซต
หน้า
มา
หลังโดดเชือก
มา
ขอเป็นข้างซ้าย
หน้า หลัง
หน้า
หน้า
โดดเชือกเพลงก็หยุดเก่งมากห้าหกขาขวามา ฮึบ ฮึบโดดเชือกมาเร็ว
มันเหมือนร้องปูปลาร้าแบบทุกเพลงเลย
ทุกเพลงคือปูปลาร้าหมดมา
หน้า
สุดท้ายหลัง หน้า
โดดมา
กระโดดเชือกมา เจ็ดหกห้าสี่ทุกคนตัว X หนึ่ง สองดัน
ดัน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 
สองมา
ดัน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 
หายใจเข้าก้าวชิด พุ่งอ้าวอ้าวอ้าวไง ยังไง
อ้าว
มาหมุนมือหมุนแล้วชกและชก
ชกขวาชกซ้ายชกขวา
เอาเท่าที่ไหวนะทุกคนต่อยตึงได้ตึงต่อยแบบเบาๆก็ได้
ชกซ้าย เฮ้
เน้นการเคลื่อนไหวเร็วๆนะอันนี้ เพื่อให้สนุกมา easy walk จะทำสลับกันสองท่า
ขวาขวา
อ่ะแขนแกว่งไปขวาซ้าย
สะสะ ชกชะ ขวาขวา ลาลา
มาหมุนมือแล้วชก ฮึบ
เฮ้ เฮ้
อีกสี่อีกสามอีกสอง
เฮ้
easy walk
เฮ้ สะ
ฮึบ
easy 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 easy
หมุนมือแล้วชก
ชกมาเลย ชกซ้าย
ฮึบ
ชก
easy อ่ะ เปลี่ยนท่าเร็วไปแบบ easy walk ต่อเลย ทุกคนเก่งมากที่ตามกัน สองเซต สุดท้าย ยังอยู่กับที่
ตึมเตเตเต
ตุ่มตะตุ่มตะตะตะตุ่มตะตุ่มตะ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 
อุ้ย เลิศ
ต่อไปเมื่อกี้เราแบบใช้สเต็ปขาเยอะแล้วเราจะเริ่มใช้ลำตัวแกนกลาง กลางขา นี่ไปทางซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายอย่างเดียว ซ้ายอย่างเดียว ต่อไปไปทางขวาอย่างเดียวขวาเน้นขวาลงมาเหมือนแบบซิทอัพข้างอ่ะ
ซิทอัพข้าง
ด้วยท่ายืน กลับมาข้างซ้ายแบบช้า ขวาแบบช้า
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ต่อไปมาทุกคนมาข้างหน้าเจเน่ได้สอนไปแล้วแบบกำมือด้วย
กำมือด้วย
ใช่กำมือด้วย
Say yes
Say yes Say yes
Has
ไปเรื่อยๆ ขออีกแปดครั้งแปดและเจ็ดและหกและห้าและสี่และสามและสองตามซ้ายแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างหน้าแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครั้งขวาแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างหน้าแปดครั้งไอไอไอเอาละข้างละแปด let's go ซ้ายและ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 ซ้ายอย่างเดียวข้างหน้าและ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 หน้าหน้าขวามาขวาและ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 ขวาขวาหน้ามา และก้าวชิดไป โอ้ ยแกนกลางลำตัวทุกคนมาก้าวชิด
Chérie, défais tes valises, on a quitté le
หายใจทุกคนตามเพลง
Personne ne m'a vu venir, non, je suis
ต่อไปมันจะมีแบบแขน up down อย่างนี้ down up
de mes ennemis, c'est la vue sur mon dos. Numéro un au Brésil comme Neymar ou Ronaldo.
มาท่าที่เราเคยสอนแล้วหมุนแล้วชก ฮึบ ฮึบชกหมุนได้เล็กๆชก
เฮ้
และ easy walk ไป
Todas las chicas bailando hasta abajo, haciendo el paso de Anitta. Cuando tú miras la pista son todas
สี่ สาม สองซ้ายมาแปดครั้งหนึ่ง สามสี่ห้าหกข้างหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ข้างขวาหนึ่งสองสามแปดครั้ง หกเจ็ดข้างหน้า ขอซ้ายอีกเซตหนึ่ง สามสี่ห้าหกข้างหน้า หนึ่งสองทุกคนสู้ๆเซตสุดท้ายแล้วหกเจ็ดทางขวา สองสามสี่สุดท้ายข้างหน้า และก็ก้าวชิดก้าวชิด โอ้เก่งมากทุกคน
Je vois jamais
แบบไม่มีแขน สี่และสามและสองมีแขนเอาล่างขึ้นบน
À la base c'était pas moi, à la base t'étais pas
และสี่และสามและสองขาเหมือนเดิมหมุนมือแล้วชก
Madame m'appelle, je réponds
ขออีกสี่ครั้งสี่สาม easy walk ไป ท่าซ้ำๆทุกคนถ้าพูดแล้วทำตามได้เลย ก้าวชิดได้เลยทุกคนมา
Chaque jour de la
นี่แขนมา
veux toi,
จะ
En
ขอไปเรื่อยๆแปด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้อยู่ที่กางขาออกมาซ้ายแปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างหน้าหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดขวา ข้างหน้า ซ้ายไม่ทันแล้วทุกคนย่ำอยู่ที่ หายใจเข้า หายใจออก อุ้ย เกือบจบไม่ทัน โอ้โห ยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีอายกได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แคลส่วนเจเนตว้าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แน่ชาวลาตินมันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันปวดตัวไปหมดแล้ว
ปวดตัวเต้นหรือขำ
เหมือนชาวละตินเหมือนมากระทืบฉัน
คือบางทีอะเพลงมันไม่เข้าใจแต่มันสนุก
ไปก็เต้นๆไป
เราก็ทราบว่ามีชาวต่างชาติมากดตามเราแม้เราจะพูดภาษาไทย พูดภาษาลู พูดภาษากระเทย แต่เขาก็ยังตามเราเพราะว่ามันสนุก อีกหน่อยเดี๋ยวเราไปเปิด account จีนเลยทุกคน แต่เราก็พูดภาษาไทย
你这什么名字？
ไทยกัว
泰国人
หมิงซิง
เลิศมากค่ะ เป็นยังไงทุกคนชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ต้องยิ่งคอมเมนต์เลยเพราะเราจะได้รู้ว่า
ใช่
เอ๊ะ แบบนี้มันไม่ชอ่บ
ใช แต่ถ้าชอบมากๆมากๆก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามทุกช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Facebook หรือว่าจะเป็นนี่ค่ะ
ใช่
YouTube บอกกล่าว บอกเล่าว่าเออมันมีช่องออกกำลังกายที่มันดีงาม สปอนเซอร์จะได้เข้าเราจะได้มีเงินมาซื้อเพลงลิขสิทธิ์ให้พวกเราเต้นกัน
จริงค่ะ
ใช่ไหมใครมีชุดออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็ฝากขายฝากแปะลิงก์ได้นะ เออ
จริงค่ะ
เอาหมด
เราหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนกันนะคะ
อายกค่ะ
เจเนซ่า
พวกเรา
แซฟฟีส
ลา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 
ปูปาระ
ฉันรู้ว่าพวกเธอยังไหว
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าพวกเธอมัวแต่ขำ ไปกดดูดูเฉยๆก็ได้ หรือว่าไปเต้นต่อกันเลยนะคะ หรือว่าจะ cool down ก็มีเนาะยืดเส้นยืดสาย pilates มีหมดทุกอย่างเลย บาย